สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2หลังจากการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมีรายงานว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สันติ กีระนันทน์รองหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาประกาศในกลุ่มไลน์ของคณะกรรมการบริหารพรรคขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สันติระบุว่าเรียนทุกท่าน ขณะนี้ผมได้ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนาโดยมีผลในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านในน้ำใจไมตรีที่ให้ผมในช่วงเวลาการทำงานที่ผ่านมานะครับสันติ กีระนันทน์ จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นสาเหตุการลาออกครั้งนี้น่าจะเกิดจากความไม่พอใจในกรณีที่นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาได้นำสสของพรรคทั้ง10คนลงคะแนนเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โดยไม่ผ่านการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพราะหากเกิดปัญหาภายหลังผู้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองจะเป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ใช่สส จึงควรหารือก่อนมีมติออกไปดังกล่าวขณะเดียวกันกรรมการบริหารพรรคอีกหลายคนได้เตรียมที่จะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้การประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ปีที่ 2 ครั้งที่ 15 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษ มีวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญ โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม โดยนายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้วพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีมีผู้รับรองด้วยการกดบัตรแสดงตน 291 คนถือว่าครบเกิน 50 คนไม่มีผู้เสนอชื่อชิงตำแหน่งทำให้มีเพียงนางสาวแพทองธารเพียงคนเดียว ในวันมูฮัมหมัดนอชี้แจงว่าเป็นขั้นตอนการลงคะแนนเนื่องจากมีบุคคลเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว แต่จะต้องมีการลงมติจำนวนเกินกึ่งหนึ่งของสสที่มีอยู่ 493 คนโดยมีผู้เข้ามาร่วมการประชุม 482 คน ดังนั้นต้องมากกว่า 248 คน โดยการโหวตจะทำโดยเปิดเผยขานชื่อลงคะแนนทีละคนให้ขานคำว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง โดยก่อนเริ่มการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้มีการถกเถียงถึงการเปิดโอกาสให้สสอภิปรายก่อนหรือไม่สุดท้ายที่ประชุมเปิดให้ฝ่ายค้านและรัฐบาลอภิปรายคนละ 20 นาที หลังการอภิปรายเสร็จสิ้นจากนั้นเป็นการขานชื่อสมาชิกลงคะแนนโหวตผลปรากฏว่าผู้ลงคะแนนเห็นชอบ 319 เสียงไม่เห็นชอบ 145 เสียงงดออกเสียง 27 เสียง ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรให้นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นผู้ได้รับคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสสได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย
เห็นชอบครับ 375 นายสุทธสิทธิ์ พทศักดิ์
ไม่เห็นชอบครับ
376 นายสุภโชค ศรีสุขจร
เห็นชอบครับ
377 นายสุภโชค ชัยสัตย์
ไม่เห็นชอบครับ
378 นายสุพนัส มีนชัยนันท์
ไม่เห็นชอบครับ
379 นายสุภปกรณ์
82
กิตตยาธิคุณ
ไม่เห็นชอบครับ
380 นายสถา ขาวขำ
เห็นชอบครับ
381 นายสกล สุนทรวานิชกิจ
ไม่เห็นชอบครับ
382 นางสาวสกุณา สารนันท์
เห็นชอบค่ะ
383 นางสาวเพ็ญชิสา หงอุปถัมภ์ชัย
เห็นชอบค่ะ
384 นายสนอง เทพอักษรณรงค์
สนองเทพอักษรณรงค์เห็นชอบครับ
385 นายสมเกียรติ ตันดิลกตระกูล
สมเกียรติ ตันดิลกตระกูลเห็นชอบครับ
386 นายสมเจต แสงเจริญรัตน์
สมเจต แสงเจริญรัตน์เห็นชอบครับ
387 ว่าที่ร้อยตรีสมชาติ เตชะถาวรเจริญ
ไม่เห็นชอบ
388 นายสมดุล อุดเจริญ
ไม่เห็นชอบครับ
389 นายสมบัติ ยะสิน
งดออกเสียงครับ
390 นายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์
เห็นชอบครับ
391 นายสมมุติ เบญจลักษ์
เห็นชอบครับ
392
งดออกเสียงครับ
นายสมยศ พลายด้วง
งดออกเสียงครับ
393 รองศาสตราจารย์ เชิดชัย ตันติสิริน
เห็นชอบครับ
394 นายสมศักดิ์ บุญประชม
เห็นชอบครับ
395นายสยามเพ็งทอง
เห็นชอบครับ
396นายสยามหัตถสงเคราะห์
เห็นชอบครับ
397นายสรชัดสุจิต
เห็นชอบครับ
398นายสรพัฒน์ศรีปราด
ไม่เห็นชอบครับ
399นายสัพพัญญูสิริไป
สัพพัญญูสิริไปเห็นชอบครับ
400นายสรรเพชรบุญญามณี
งดออกเสียงครับ
401นายสรวงศ์เทียนทอง
เห็นชอบครับ
402นายสรวีสุภปณิตา
ไม่เห็นชอบครับ
403นางสาวสรัสนันท์อันนพพร
ชัดเจน
สรัชนันท์อนพพรเห็นชอบค่ะ
404นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง
เห็นชอบครับ
405นายสฤษดิ์บุตรเนียน
เห็นชอบครับ
406นางสว่างจิต เลาหะโรจนพันธ์
ไม่เห็นชอบค่ะ
407นายสหัสวัตรคุ้มคง
ไม่เห็นชอบครับ
408นายสถิระเผือกประพันธ์
เห็นชอบครับ
409นายสังคมแดงโชติ
เห็นชอบครับ
410นายสัญญานินสุพันธ์
เห็นชอบครับ
411นายสันแซ่ตั้ง
เห็นชอบครับ
412นายสัมพันธ์มะยูโซะ
เห็นชอบครับ
413นายสำลิดแทนทรัพย์
เห็นชอบครับ
414นายสาธิตทวีผล
ไม่เห็นชอบครับ
415นายสาแหะมูฮัมหมัดอันติลุต
เห็นชอบครับ
416นายสิงหพลดีนาง
สิงหพลดีนางเห็นชอบครับ
417นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข
เห็นชอบครับ
418นายสิทธิพลวิบูลธนากุล
ไม่เห็นชอบครับ
419พันโทสินทบแก้วพิจิตร
เห็นชอบครับ
420 นายสิรินทร์สงวนศิลป์
ไม่เห็นชอบครับ
421 นางสาวสิริลพัฒน์กองตระการ
ไม่เห็นชอบค่ะ
422 นางสุขสมรวย วันธนียกุล
เห็นชอบค่ะ
423 นายสุชาติชมกลิ่น
เห็นชอบครับ
424 นายสุชาติตันเจริญ
เห็นชอบครับ
425 นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ
งดออกเสียงค่ะ
426 นายถากรตันทสิทธิ์
เห็นชอบครับ
427 นางสาวสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ
สุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบเห็นชอบค่ะ
428 นายก่อแก้วพิกุลทอง
เห็นชอบครับ
429 นายสุทธิชัยจรูญเนตร
ชอบครับ
430 นายสุทินคลังแสง
เห็นชอบครับ
431 นายสุธรรมจริตงาม
เห็นชอบครับ
432 นายสุธรรมแสงประทุม
เห็นชอบครับ
433 นายสุพลจุนใส
เห็นชอบครับ
434 นางสุพัชรีธรรมเพชร
สุพัชรีธรรมเพชรงดออกเสียงค่ะ
435 นางสิริวัลปราศจากศัตรู
เห็นชอบค่ะ
436 นายสุภกรตันติไพบูลย์ธนะ
สุภกรไม่เห็นชอบครับ
437 นางสาวสุภาพรกำเนิดผล
งดออกเสียงค่ะ
438 นางสุภาพรสลับศรี
เห็นชอบค่ะ
439 นายสุรเกียรติเทียนทอง
เห็นชอบครับ
440 นายสุรชาติชาญประดิษฐ์
สุรชาติชาญประดิษฐ์เห็นชอบครับ
441 นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ
สุรเชษฐ์ไม่เห็นชอบครับ
442 นายสุรทินพิจารณ์
สุรทินพิจารณ์เห็นชอบครับ
443 นายสุรพจน์ เตาะเจริญสุข
เห็นชอบครับ
444 พลตำรวจตรีสุรพลบุญมา
เห็นชอบครับ
445 นายสุรพันธ์ไวยากร
ไม่เห็นชอบครับ
446 รองศาสตราจารย์สุรวาททองบุ
ไม่เห็นชอบครับ
447 นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล
เห็นชอบครับ
448 พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาราเร่
งดออกเสียงครับ
449 นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ
เห็นชอบครับ
450 นายสุไลมาน บือนอปีแน
ขอไปครับบือแนปีแนครับเห็นชอบครับ
ขออภัยครับ บือแนปีแนครับ
เห็นชอบครับ
451 นายสุวรรณากุมพิโร
เห็นชอบครับ
452 นายเสมอกันเที่ยงธรรม
เห็นชอบครับ
453 นายมังกรยนตระกูล
เห็นชอบครับ
454 นายโสพลสารัม
เห็นชอบครับ
455 นางหทัยรัตน์เพชรพนมพร
เห็นชอบค่ะ
456 นายหรั่งธุรพล
เห็นชอบครับ
457 นายองค์การชัยบุตร
ไม่เห็นชอบครับ
458 นายองอาจ ฉัตรชัยพลวัฒน์
เห็นชอบครับ
459 นายองอาจวงประยูน
เห็นชอบครับ
460 นายอดิพงษ์ทิติพิทยา
อดิพงษ์ทิติพิทยาภูมิใจไทยบุรีรัมย์เห็นชอบครับ
461 นายอดิศรเพียงเกต
เห็นชอบครับ
462 นายอดิศักดิ์แก้วมงคลทรัพย์
เห็นชอบครับ
463 นายอนันต์ปรีดาสุทธิจิต
อนันต์ปรีดาสุทธิจิตชลบุรีเห็นชอบครับ
464 นายอนันต์ผลอำนวย
เห็นชอบครับ
465 นายอนุชานาคาใส
เห็นชอบครับ
466 นายอนุชาสะสมทรัพย์
อนุชาสะสมทรัพย์เห็นชอบครับ
467 นายอนุทินชาญวีรกูล
เห็นชอบครับ
468 นายอนุรักษ์จุรีมาศ
เห็นชอบครับ
469 นายอนุรัตน์ตันบรรจง
เห็นชอบครับ
470 นายอนุสรณ์แก้ววิเชียร
ไม่เห็นชอบครับ
471 นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเห็นด้วยเต็มเหนียวครับ
472 นายอภิชาเลิศพัชรกมล
อภิชาเห็นชอบครับ
473 จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล
เห็นชอบครับ
474 นายอภิชาติ ตีระสวัสดิชัย
อภิชาติตีระสวัสดิชัยเห็นชอบครับ
476 นายอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกร
ไม่เห็นชอบครับ
477 นายอมรเทพสมหมาย
เห็นชอบครับ
478 ว่าที่ร้อยตรีหญิงอรพันธ์จันตาเรือง
ไม่เห็นชอบค่ะ
479 นายอรรถกรสิริรัตยากร
เห็นชอบครับ
480 นายอรรถพลไตรศรี
เห็นชอบครับ
481 นายอรรถพลวงประยูร
เห็นชอบครับ
482 นายอลงกตมณีกาศ
เห็นชอบครับ
483 นางอวยพรศรีชาวลิต
งดออกเสียงค่ะ
484 นายอัครทองใจสด
เห็นชอบครับ
485 นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์
เห็นชอบครับ
486 นายอัครนันท์กันกิตตินันท์
เห็นชอบครับ
487 นายอัครแสนคีรีโลวีระ
เห็นชอบครับ
488 นายอับดุลอายีสาแมง
เห็นชอบครับ
489 นายอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล
อาทิตย์หวังสุภกิจโกศลเห็นชอบครับ
490 นายอนุภาพลิขิตอำนวยชัย
ไม่เห็นชอบครับ
491 นายอามินมะยูโซะ
เห็นชอบครับ
492 นายอาจพลสันไตรภพ
อาจพลสันไตรภพพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยครับ
493 นายอำนาจวิลาวัน
เห็นชอบครับ
494 นายอิทธิพล ชนทราสิริ
ไม่เห็นชอบครับ
495 นายเอกธนัท อินรอด
เอกนัฏ อินรอดเห็นชอบครับ
496 นายเอกนัท พร้อมพันธ์
เห็นชอบครับ
497 นายเอกราช ช่างเหลา
เห็นชอบครับ
498 นายเอกราช อุดมอำนวย
ไม่เห็นชอบครับ
499 นางสาวแอนสิริ วลัยกนก
ไม่เห็นชอบค่ะ
และ 500 นายโอชิต เกียรติก้องชูชัย
เห็นชอบครับ
ครับต่อไปท่านสมาชิก ที่ยังไม่ได้ลงคะแนนครับผมขอความร่วมมือครับขอท่านกรุณามายืนข้างหน้าบัลลังก์ครับทางซ้ายมือและขวามือของผมได้ทั้งสองช่องนะครับ เพื่อจะได้ให้ ขานชื่อข้างหน้านะครับเมื่อท่านมาแล้วเจ้าหน้าที่จะรออยู่นะครับ เมื่อท่าน เมื่อมายืนแล้ว ผมก็จะ <coughs> ท่านแรกก็จะ ขานชื่อนะครับเวลาขานชื่อขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลของท่าน แล้วเลขที่สมาชิกด้วยเพื่อ <coughs> เครื่องจะได้ค้นชื่อรายชื่อของท่าน ก็จะปรากฏที่หน้าจอท่านอย่าเพิ่งขานครับเมื่อชื่อของท่าน ตรงกับหน้าจอแล้ว ท่านก็ขานได้เลยนะครับว่า เห็นชอบ ไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงครับถ้าตรงกันคนต่อไปก็ไปตามลำดับนะครับ แต่เมื่อลงคะแนนแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่มีการทักท้วงก็ถือว่า จะไม่แก้ไขนะครับ ครับครับ ครับเชิญครับ มาข้างหน้าได้เลยครับมาข้างหน้าบัลลังก์นี้นะเพราะว่า เราจำเป็นต้องใช้วิธีการนี้นะครับแล้วจะกดปุ่มข้างหน้า ครับเดี๋ยวมีผู้ไม่ลงคะแนนไม่มีแล้วนะฮะครับก็ท่าน ได้รับแจ้งว่าพลเอก ประวิตรกับร้อยตำรวจเฉลิม ลาการประชุมสองท่านนี้ครับครับ ก็เป็นว่า ลงคะแนนหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เชิญท่านสมาชิก ครับ ถ้าไม่มีผู้ ที่ยังไม่ลงคะแนนหมดลงคะแนนหมดแล้วก็ถือว่าปิดการลงคะแนนนะครับ ครับ ลงคะแนนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเดี๋ยวกรรมการตรวจสอบนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยทั้งกรรมการและเครื่องตรงกันเดี๋ยวแจ้งมาด้วยครับ
ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร วันนี้มีการพิจารณาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นะคะที่ภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือคณะกรรมการตรวจนับคะแนนค่ะอยู่ด้านหน้านะคะในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะคณะกรรมการตรวจนับคะแนนก็มาจากพรรคต่างๆนะคะมีทางนางสาวศรีโสภากฎคำลือสสจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยค่ะ ทางนายประดิษฐ์สังขจายสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคภูมิใจไทยนะคะ นายเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์สสจังหวัดกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐ นายร่มธรรมขำนุรักษ์สสจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ นางรำพูนตันติวณิชชานนท์สสจังหวัดอุบลราชธานี พรรคไทยสร้างไทยค่ะและนายพันทินน่วมเจิมสส กรุงเทพมหานครนะคะเป็นคณะกรรมการตรวจนับคะแนนค่ะ ก็จะได้ตรวจสอบความถูกต้องให้รอบคอบเรียบร้อยแล้วก็ตรงกันกับที่ก่อนหน้านี้ที่ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะในการลงมติ ออกเสียงลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้วาระสำคัญวาระเดียวในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ได้มีการพิจารณากันมาที่เริ่มประชุมกันตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นมาแล้วนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ได้ติดตามกันมาพร้อมๆกันก็ติดตามกันอีกไม่นานค่ะจะได้ทราบผลอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่วันนี้ถูกเสนอชื่อเพียงชื่อเดียวในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ วันนี้เริ่มประชุมตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นมาค่ะ มีท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมนะคะ และเวลา 10:11 น.ค่ะนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็มีการเสนอชื่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งวันนี้ มีการรับรองผู้ถูกเสนอชื่อนะคะ อยู่ที่291เสียงด้วยกันค่ะ จากนั้นก็มีการอภิปรายโดยฝากฝั่งของ พรรคร่วมฝ่ายค้านอภิปรายกัน2คนก่อนที่จะมีการลงมติ ออกเสียงลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่31นะคะ พอเวลา 11:20 น.เริ่มลงมติค่ะ ก็มีการ
กรรมการได้ตรวจสอบการนับคะแนนหมดแล้วครับขอให้เจ้าหน้าที่ได้ขึ้นจอด้วยแล้วผมจะดูประกอบไปนะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่ขึ้นจอด้วยครับ ขึ้นจอได้ไหมครับ ครับ ผลการ ลงคะแนน เลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 เป็นดังนี้ครับ เห็นชอบ 319 ท่าน ไม่เห็นชอบ 145 ท่าน งดออกเสียง 27 ท่านนะครับ ก็เป็นอันว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับคะแนนเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก สภาเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎรครับ นะครับ ดังนั้นจึงถือว่า มติของสภา ได้เห็นชอบ เพื่อเสนอแต่งตั้ง นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ต่อไปนะครับ